กราบสวัสดีด้วยนะครับ เราเกมเศรษฐี วันนี้เราจะขอรีวิว ตัวไปซื้อย้อนหลัง ไม่มีเวลาว่างรีวิวก็เลยจะมารีวิว ใส่อันนี้ มา แล้วก็รีวิว
สวัสดีค่ะ เริ่มเกม มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก ทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว Double สิบ ตาฉันแล้ว Double สิบสอง ตาฉันแล้ว ห้า
ถอยไม่ค่อยแม่นเลย
Double สิบ เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สาม แล้ว สิบ แปด ตาฉันแล้ว แปด ใช้การป้องกันไม่นะ ยึดพื้นที่ สร้างแลนด์มาร์ค เก้า ตาฉันแล้ว เก้า
ออกไม่ค่อยแม่นเลย
เก้า ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด ห้า
อืม
ตาฉันแล้ว ห้า สิบ เย้ พื้นที่ถูกยึด ตาฉันแล้ว
ติดมั้ง
สิบสอง เสี่ยงดวง ตาฉันแล้ว หก แปด ตาฉันแล้ว
แต่ยังไม่ได้นะครับ
สิบเอ็ด เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ทีหลังละกัน สิบ
โอเคครับ
มาเลยมาเลย ยินดีต้อนรับค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ